สวัสดีครับ Saranrom Coin FC นะครับก็มาทำคลิปสั้นๆนะครับพอดีมีเหรียญเข้ามานิดหน่อยนะครับเป็นเหรียญที่ ผมสั่งซื้อนะครับมีพ่อค้าลงขายในกลุ่มซื้อขายนะครับแล้วก็เห็นว่าพอที่จะน่าจะซื้อมาแล้วขายต่อได้นะครับก็เลยสั่งซื้อมานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ ประมาณ ไม่กี่เหรียญนะครับ 3-4 เหรียญผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ไม่ได้ส่งมาขายนะครับเป็นเหรียญที่ซื้อมาจากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับคือเหรียญของสะสมก็คือจะมีลงขายกันอยู่ตลอดนะครับมีพ่อค้าแม่ค้าเยอะแยะมากมายนะครับใครที่ไม่เชื่อก็ลองเข้าไปดู การขายได้นะครับในกลุ่มซื้อขายบางคน ไม่เชื่อว่าเหรียญพวกนี้ขายได้จริงๆนะครับก็ ถ้าดูคลิปแล้วไม่เชื่อต้องลองไปศึกษาด้วยตัวเองนะครับอันนี้ได้มา1 2 3 4นะครับ4เหรียญนะครับเป็นเหรียญ1 บาทตาแผ่นดิน3เหรียญแล้วก็เป็นเหรียญ1เหรียญ10 บาทปีกาญจนาภิเษกอีก1เหรียญนะครับ อันนี้ได้มา4เหรียญนะครับก็ ซื้อมาในราคาหลักร้อยนะครับหลักร้อยนะครับเหรียญหนึ่งบางเหรียญก็200นะครับ200 400บ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเหรียญอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเหรียญที่ผมรับซื้อ ไม่ใช่เหรียญปกติธรรมดานะครับคือเหรียญธรรมดาทั่วไปอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญ1 บาทตาแผ่นดินแบบเนี้ยก็คือราคาเล่นกันไม่น่าจะเกิน5 บาทนะครับ เนี่ยเหรียญ1 บาทตาแผ่นดินแบบนี้นะครับจำนวนการผลิตค่อนข้างจะเยอะนะครับราคาในกลุ่มซื้อขายต่อเหรียญไม่ถึง5 บาทนะครับส่วนเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบปกติทั่วไปก็ไม่น่าจะเกิน12 บาทนะครับสภาพผ่านการใช้งานเดี๋ยวมาดูทีละเหรียญเลยนะครับ ดูเหรียญอันนี้ก่อนละกันนะครับเหรียญแรกที่ได้มานะครับ เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ นี่เป็นเหรียญในลักษณะของพระเศียรเอียงนะครับ การสังเกตก็คือเราตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแล้วเราหมุนนะครับ นี่ก็คือเล่นกันหลักร้อยต้นๆนะครับ หลักๆผมจะซื้อเหรียญที่เป็นพระเศียรขวางมากกว่านะครับพระเศียรขวางถึงตรงนะครับแต่ว่าเหรียญนี้ก็คือ ซื้อมาทำคลิปด้วยแล้วก็ซื้อมาเผื่อว่ามีลูกค้าสนใจด้วยนะครับก็เลยสั่งซื้อมานะครับแต่ว่าหลักๆแล้วผมจะเน้นรับซื้อพระเศียรขวางนะครับ เหรียญที่2นะครับก็เป็นเหรียญในลักษณะ ของเหรียญผิดพลาดจากการผลิตเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นลักษณะของพระเศียรเอียงเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแล้วก็หมุนนะครับ เป็นลักษณะของพระเศียรเอียงนะครับเหรียญที่3นะครับ อันนี้เป็นเหรียญตราแผ่นดินเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นลักษณะเอียงในมุมเดียวกันหมดเลยนะครับก็เป็นเหรียญที่เรายังพบเจอกันบ่อยๆนะครับใน ในกลุ่มซื้อขายหรือว่าในยังไงอ่ะคือพบเจอบ่อยอ่ะนะครับเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็ได้มา3เหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกนะครับปกติเหรียญรุ่นนี้จะเป็นพระเศียรตรงนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้ที่ได้มาเป็นเหรียญพระเศียรเอียงนะครับเลยขวางมานิดนึงนะครับถ้าเป็นขวางพระเศียรจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแล้วก็หมุนนะครับ จืดนะครับ เห็นไหมครับก็จะเป็นลักษณะของพระเศียรเอียงเลยขวางมานะครับก็นี้ก็คือเล่นกันหลักร้อยนะครับผมซื้อมาก็เหรียญหนึ่งตกราคาต่อเหรียญนะหลักร้อยนะครับราคาไม่สูงนะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายยังพอที่จะสามารถซื้อมาแล้วขายต่อได้นะครับคือการรับซื้อ คนซื้อก็มีทางเลือกในการซื้อนะครับคนที่จะขายก็มีทางเลือกในจะขายเช่นเหมือนเพื่อนๆมีเหรียญแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าส่งมาให้ผมประเมินราคาแล้วผมซื้อถูกเกินไปนะครับก็ ซื้อถูกไม่ต้องขายอยู่แล้วนะครับทางเลือกของเพื่อนๆที่มีเหรียญจริงๆก็คือส่งไปสอบถามหลายๆที่ได้นะครับหรือว่าจะนำไปขายเองก็ได้นะครับอันนี้คือทางเลือกของเพื่อนๆนะครับที่มีเหรียญส่วนทางเลือกของคนรับซื้อเหมือนผมเนี่ย เหมือนเพื่อนๆเสนอเหรียญแบบนี้มานะครับถ้าเกิดว่าต้องการในราคาที่สูงเกินไปผมก็ยังไม่ซื้อนะครับเพราะว่าผมมีราคามาตรฐานราคาในกลุ่มซื้อขายอยู่นะครับถ้าเกิดว่าราคาในกลุ่มซื้อขายมันถูกกว่าแน่นอนนะครับผมก็ซื้อในกลุ่มซื้อขายดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือต่างคนต่างมีทางเลือกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตกลงหรือว่า พอใจในราคาพอที่จะซื้อขายกันได้ก็สามารถส่งมาขายได้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆนะครับก็มาแนะนำกันนะครับแล้วก็มารีวิวให้ดูนะครับมีซื้อขายกันนะครับมีซื้อขายกันได้จริงในกลุ่มซื้อขายมีซื้อขายกันอยู่บ่อยๆนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับใครที่มีเหรียญต้องการที่จะขายถ่ายรูปชัดๆส่งมาทางข้อความเพจนะครับหรือว่าจะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับติดต่อได้ทั้ง2ช่องทางนะครับ